เป็นหม้อ
มื้อนี้
อันนี้เป็นหม้อหนึ่งความดัน
มื้อนี้ เสี่ยโต้เฮ็ดหยังให้กินครับมื้อนี้ครับ
บอกว่าไก่หม้อหนึ่งความดันพิเศษครับ
เอามาหนึ่งความดันจังได
หนึ่งความดันจน
ฮะ
จนไอ้น้ำออกมาได้ครับ
เอามันคือเป็นซี่ถุงบ่แตกวะนี่
บ่แตกครับบ่เห็นใหม่ครับ
เอาเฮ็ดจังซี่วะ เอาเอาเอาถุง เอาถุงใส่น้ำแล้วก็ปิดเลย
ใส่น้ำ ยิบเลยครับ
มันบ่ไหม้บ่แตกวะ
ว่าครับเพราะว่ากัน
โอ้ย
ไฟบ่ลุกใส่
สูตรใดนี่อิสราเอลบ่นี่
หม้อหนึ่งความดัน
โอ้
หม้อหนึ่งความดันผ่านครับ
โอ้ล็อกตีใส่เปิดมันมันจะแซ่บบ่เดี๋ยวนี้ ว้าวโอ้จะเดือดคักค่ะ
ตายห่วยๆเลย
โอ้ไอ้ห่วยๆซิมซิมซิม เอ้า กุ๊กอิสราเอลซิมเอง ย่างจังโอ้ย เป็นไหน
ยอดครับ
โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้สูตรนี่นี่เปื่อยแล้วมันบ่
ยังครับ
ภายในจักนาทีเฮ้ย
ภายในชั่วโมง
เท่านั้นวะ
ไก่มันแก่อยู่
ขนาดไก่แบบแก่ๆหยาบๆนี่แม่นบ่
ยัง
แน่นอนใช่ปะ อ๋อเดี๋ยวมันดันขึ้นแบบเป็นเครื่องรถไถเลยแม่นบ่
ยัง เครื่องจักรน้ำ
โอเค โอเคป่ะครับแบบนี้
โอเคครับ
เยี่ยมป่ะครับเอายกนิ้วครับ
เยี่ยม เยี่ยม
เสี่ยโต้ <laughs> เสี่ยโต้ทำเองครับกุ๊กโต้ครับอิสราเอล